เอาเป็นภาพรวมโครงการดีไหมฮะ ภาพรวมโครงการเนี่ยตอนนี้ก็อย่างที่ได้ทราบนะครับในส่วนของงบประมาณเนี่ยเราก็พร้อมนะครับ นะครับ ครับ มีงบเพิ่มเติมปี 67 อยู่ 122,000 ล้านนะครับบวกกับการใช้งบกลางอีกบางส่วนเนี่ยก็เราก็มีเงินมาอยู่ในปี 2567 แล้วเนี่ยนะครับประมาณ 145,000 ล้านเศษ นะครับในปี 68 เรามีงบประมาณที่ผ่านการความเห็นชอบของสภาแล้วนะครับอีกประมาณ 187,000 ล้านเศษนะครับสองส่วนนี้เนี่ยเป็นฐานตั้งต้นสำหรับการเดินหน้าโครงการ กระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการทำดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะครับก็มีความชัดเจนนะครับเพราะว่าแนวนโยบายแห่งรัฐที่ได้นำเสนอต่อที่ประชุมเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการ กระตุ้นเศรษฐกิจโดย ให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางก่อนเป็นลำดับแรกนะครับ งบประมาณปี 2567 เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นไปดูแลในกลุ่มของเปราะบางเป็นการกระตุ้นในกลุ่มเปราะบางเป็นลำดับต้น นะครับซึ่งกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็ ขอให้มันชัดเลยเนาะหนึ่งก็คือมันมี2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่มผู้พิการ 2.1 ล้านคนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยมีการผูกบัญชีกับทาง กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์เรียบร้อยนะครับคือเขารับเงินเป็นรายเดือนอยู่แล้วแล้วก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เนี่ยนะครับเมื่อวันที่ เรากดปุ่มเนี่ยเงินก็จะโอนเข้าบัญชี 10,000 บาทเป็นเงินสดไม่มีข้อจำกัดใดๆ กลุ่มที่2คือกลุ่มเปราะบางนะครับเป็นกลุ่มที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งประชาชนจะรู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่กลุ่มนี้นะครับมีทั้งสิ้น 13.5 ล้านคน นะครับ เราไปเอาข้อมูล มา intersect กันมารวมกันไม่ให้มันซ้ำนะครับก็จะคัดมาเหลือรวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย 14.5 ล้านคนกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันมีอยู่ 13.5 ล้านคนเนี่ยนะครับมีอยู่ราว 1 ล้านคนเศษๆเนี่ยที่ยังจำเป็นต้องผูกบัญชีกับระบบพร้อมเพย์ นะครับซึ่งกลไกง่ายมากครับแค่เดินไปที่ตู้ ATM นะครับแล้วก็ใช้บัตร ATM เสียบเข้าไปก็ดำเนินการตามนั้นก็จะผูกบัญชีได้หรือถ้าท่านไม่สะดวกในการเดินไปที่ตู้ ATM ท่านไปที่ธนาคารที่ท่านถือบัญชีอยู่ก็สามารถดำเนินการได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งคนที่อยู่ในระบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหากท่านก็ทราบอยู่แล้วถ้าว่าท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์หรือไม่เพราะถ้าผูกบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยบางครั้งเงินก็จะโอนเข้าบัญชีได้โดยตรงในบางโครงการนะครับอันนี้ก็รับทราบกันอยู่นะครับซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้จะได้รับเงินเป็นเงินสด เริ่มวันที่ 25 เดือนกันยายน นะครับ25 เดือนกันยายน ใช้เวลาประมาณทั้งสิ้น 4 วันครับเพราะว่าระบบนี้มีข้อจำกัดในเรื่องของการโอนแต่ละวันนะครับมันจะ limitation มันจะอยู่ประมาณวันละ 4 ล้านกว่ารายนะครับทาง กระทรวงการคลังซึ่งเป็นผู้ตั้งโครงการก็ได้วางแผนไว้เรียบร้อยนะครับโดยในวันที่แรกคือวันที่ 25 กันยายนนะครับกลุ่มที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทคือกลุ่มผู้พิการทั้ง 2.1 ล้านราย บวกกับกลุ่มคนที่เป็นบัตรสวัสดิการ ที่ถือบัตรประชาชนและลงท้ายด้วยเลข 0นะครับอันนี้วันที่ 25 นะครับวันที่ 26 จะเป็นกลุ่มที่ลงท้ายบัตรประชาชนด้วยเลข 1 ถึงเลข 3 ก็มี 4 ล้านกว่าราย นะครับ วันที่ 27 วันถัดไป 27 นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 4 ถึงเลข 7 นะครับ 4 5 6 7 4 หลังนะครับ วันสุดท้ายจะเป็นวันจันทร์ครับวันที่ 30 กันยายนจะเป็นกลุ่มที่ถือบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข 8 และเลข 9 นะครับก็จะจบสิ้นกระบวนการในการโอนเงินของกลุ่ม เปราะบางรวมและกลุ่มคนพิการในเฟสแรกนะครับสาเหตุที่มีการเปลี่ยนอย่างแรกเลยนะครับก็ รับฟังความคิดเห็นนั่นแหละครับว่าจริงๆนะครับทางรัฐบาลก็รับฟังจริงๆนะครับมานำเสนอกับสมาชิกวุฒิสภาก็เห็นว่ามีการ ร้องไห้ด้วยนะครับว่าอยากจะให้เป็นเงินสดส่วนหนึ่งเพราะว่า มันเข้าถึงได้ง่ายนะครับคนใช้ก็ง่ายขึ้นผู้สูงอายุอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสองก็คือในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจมันรอไม่ได้ท่านเราทำเรื่องของงบเพิ่มเติมเนี่ยก็อยากให้มันเร่งด่วนจริงๆนะครับเราก็มีการคิดกันค่อนข้างละเอียดนะครับเราก็เดินหน้าในการปรับในส่วนนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็วเพราะฉะนั้นสิ้นเดือนนี้เม็ดเงิน 145,000 ล้านบาทเศษจะลงถึงระบบเศรษฐกิจไทยนะครับเป็นเงินสดแล้วก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับพี่น้องที่อยู่ตามตลาดอยู่ตามไหนก็ตามเนี่ย ก็คงจะได้เห็นถึงการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจนะครับในจุดนี้ต้องเรียนว่าประเด็นแรกเลยก็คือกลุ่มเปราะบางเนี่ยนะครับ ตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับชี้ว่าการบริโภคขั้นสุดท้ายนะครับ ของกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.9 หมายความว่าแนวโน้มที่จะใช้เงินเม็ด บาทสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแทนที่เป็นการออมนะครับเพราะฉะนั้นในการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจค่อนข้างดีถึงแม้ว่าจะเป็นเงินสดก็ตาม นะครับในโครงการ ถัดไป นะครับเราก็ต้องดูครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมื่อเราไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนจากการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเติมเม็ดเงินก้อนใหญ่ก้อนเดียวเป็นก้อนที่เป็นระดับ เล็กลงมาสัดส่วนหนึ่งนะครับ การดูจังหวะให้เหมาะสมในการกระตุ้นเพื่อให้มันเกิด ripple effect เนี่ยก็คือการเกิดระลอกคลื่นที่มีความเหมาะสมในการกระตุ้นนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญรวมถึงการที่รัฐบาลเข้ามาใหม่มันก็มีกลไกต่างๆที่ต้องเดินหน้าอย่างเช่นเรื่องของการตั้ง คณะกรรมการนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่นะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีต้องแต่งตั้งนะครับเมื่อแต่งตั้งมาแล้วก็จะมาดูเม็ดเงินที่มีอยู่ 180,000 กว่าล้านบาทรวมกับกระบวนการในการที่จะต้องรอการเดินหน้าของโครงการนะครับประเด็นแรกเลยก็คือเราจะปิดการลงทะเบียนกลุ่มแรกเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมนะครับวันที่15นี้ นะครับคือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนยอดตอนนี้ผมเข้าใจว่า32ล้านเศษละนะครับคนที่มาลงทะเบียนอยู่ในระบบนะครับ หลังจากนั้น เรายังไม่ลงทะเบียนวันที่16ครับต้องเรียนฝากไปทางพี่น้องประชาชนนะครับเพราะอยากจะให้การจ่ายเงินในรอบแรกมันจบก่อนนะครับเราจะมาชี้แจงอีกทีนะครับอาจจะเป็นกลางเดือนนี้อาจจะเป็นปลายเดือนนะครับระบบพร้อมหมดทุกอย่างนะครับในการลงทะเบียนกลุ่ม non smartphone นะครับระบบพร้อมแบงค์พร้อมนะครับ แบงค์ที่เป็นผู้ดำเนินการพร้อมนะครับเพราะเราใช้ธนาคารของรัฐก็คือออมสินธกส.ธอส.นะครับ แต่ว่าจังหวะเวลาเนี่ยถ้าไปทำพร้อมกับการที่เงินลงเนี่ยมันจะเกิดความสับสนนะครับก็มีข้อเสนอแนะมาบอกว่าจริงๆก็ยังรอได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงไม่เริ่มการลงทะเบียนในกลุ่ม non smartphone ในวันที่16นี้นะครับก็เลื่อนไปสักไม่น่านานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการลงทะเบียนกลุ่ม non smartphone เสร็จนะครับ ข้อดีคือกลุ่มที่เป็นเรียกว่า non smartphone คือผู้ที่ไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ โดยมากก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มเปราะบาง นะครับก็จะมีคนคาดว่าจะมีคนลงทะเบียนในกลุ่มหลังไม่มากเท่าไหร่นะครับลดลงนะครับเราเห็นยอดทั้งหมดแล้ว เราจะบริหารจัดการได้ครับว่าสุดท้ายเราจะสามารถเดินหน้าโครงการนี้ ได้อย่างไรต่อไปแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับด้วยเรียนในเบื้องต้นก่อน นะครับเมื่อเราได้ตัวเลขทั้งหมดแล้วมันจะเป็น32 35เท่าไหร่ก็ตาม40ล้านคนนะครับเราจะต้องหักเอากลุ่มที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่มาลงทะเบียนด้วยซึ่งจะมีความซ้ำซ้อนอยู่บางส่วนอาจจะประมาณ8ล้าน10ล้านคนเนี่ยออกไปเพื่อไม่ให้มีการได้รับเงิน2ครั้งนะครับก็จะดึงเอากลุ่มนี้ออกเหลือยอดเท่าไหร่เราก็มาดูเม็ดเงินที่มีอยู่ในมือและบริหารจัดการตามความเหมาะสมซึ่งอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เรียนต่อสภาผู้แทนราษฎร ต่อรัฐสภาวันเมื่อวานนะครับ เราดูหลายเรื่องครับอันนี้เป็นเม็ดเงินสำหรับการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเราก็ต้องดูในความ จำเป็นอื่นๆซึ่งมีข้อสังเกตจากสมาชิกรัฐสภาจำนวนมากโดยเฉพาะในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปทำโครงการเกี่ยวกับการ up skill re skill แรงงานทุกประเภทเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนอุตสาหกรรมให้เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะไปดูในรายละเอียดเพื่อให้มีความเหมาะสมที่สุดแล้วก็คงจะได้มา เรียนแจ้งกับพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของเรื่องของระบบนะครับถามว่าทันไหมในเรื่องของปีนี้นะครับ delay นิดหน่อยนะครับ delay นิดหน่อยจากที่เคยคาดการณ์อย่างแรกเพราะอะไรเพราะว่ามีการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลนะครับเรื่องของการเชื่อมระบบ Open Loop เรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่าเดือนกว่าๆเนี่ยมันกลายเป็น ช่วงที่มันเป็น period ที่มันทำอะไรไม่ได้นักนะครับหลังจากนี้เราก็จะเดินหน้าต่อในเรื่องของการเชื่อมระบบอะไรต่างๆเพื่อให้มันเกิดความสมบูรณ์ทั้งเรื่องของ Open Loop ทั้งเรื่องของ Blockchain ทั้งเรื่องของคำว่า Wallet ยังอยู่นะครับอยู่หมด นะครับเราก็มีกลไกที่จะเดินหน้าไอ้ตัวระบบ payment system เนี่ยให้มีความสมบูรณ์ซึ่งคาดว่าช่วงต้นปีก็เสร็จครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาดูระยะเวลาที่มีความเหมาะสมอีกทีแล้วคงมาชี้แจงกันให้ทราบ2ก็คือเรื่องของการทดสอบระบบนะครับ เรายืนยันนะครับว่าต้องทดสอบให้มันมั่นใจที่สุดนะครับจะผิดพลาดไม่ได้เลยเพราะมันเป็นเรื่องที่เป็นโครงการขนาดใหญ่แล้วก็เป็นโครงการที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมเยอะมากนะครับเราก็ต้องทำให้ระบบเนี่ยมันมีความมั่นใจจะต้องทำ sandbox ไหมจะต้องให้ใครตรวจบ้างมาตรวจให้หมดครับมาตรวจกันให้เต็มที่เลยนะครับเป็นข้อดีกับเรานะครับเราก็ต้องการเห็นอย่างนั้นนะครับเมื่อระบบพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับเม็ดเงินพร้อมเราก็จะเดินหน้าโครงการหากสามารถที่จะจัดสรรได้ภายในปีเดียวก็ดำเนินการครับหากไม่ได้เราก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าแนวความคิดในปัจจุบันนะครับ จากข้อสังเกตของท่านสมาชิกสภาที่มีการอภิปรายด้วยนะครับเราจะไม่เร่งเครื่องทางการคลังจนเกินความเหมาะสม อันนี้ต้องบอกเลยนะครับหมายความว่าที่เขาห่วงกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปเอางบประมาณจากทางนู้นทางนี้มารวมกันเพื่อให้เดินได้เนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ทำขนาดนั้นนะครับที่มีข้อห่วงใยว่าจะไปตัดงบกลางมาไหม 90,000 100,000 คงไม่ดำเนินการอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเราดูจำนวนก่อนนะครับเราดูจำนวนให้ชัดเจนหลังจากนั้นเราดูความเหมาะสมแต่อย่างไรก็ตามโครงการนี้เรา สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ทุกอย่าง อย่างแรกก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะปัจจุบันทันด่วนปลายเดือนนี้ อย่างที่สองการกระตุ้นเศรษฐกิจในระลอกถัดๆไป 2เราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของการทำโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลคือเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต